สวัสดีครับ วันนี้ ใครก็ วันนี้น้องภูมิจะพามาเที่ยวเพลาเพลินครับ สวนเพลาเพลินมีหลายอย่างครับ
เออ
เอากัน นี่อะไร ยี่สิบ
เข้าไปดูก็ได้ลูก เข้าไปดูแมลงเลยลูกไป
เข้าไปดูหน่อยนะ
เข้าไปดูครับบ้านแมลงครับ นี่บ้านแมลงครับ เข้าไปดูได้ครับ ไปดูซิมีบ้านแมลงจริงๆไหมเข้าไปได้เลยครับ มีบ้านแมลงไหมเอ่ย มีไหมลูกดูสิ
เอ้ยนี่คือ
มีบ้านแมลงไหมทำไมมันเก่าแท้
มีไหมเอ่ย
บ้านแมลงระวังลื่นล้มระวังลื่นล้ม
มีไหมอะไร ป๊าป๊ามีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรมากครับ ออกไปได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงครับ
ควัน อุ้ยมีคอนเสิร์ต
มันลื่นมันลื่นครับ
มันคือคอนเสิร์ต
ใช่อาออกมาลูกออกมาได้
โอ้ยมาโอ้แสงจ้ามากเลย
ไปเลย
จะเปิดไฟขออนุญาตปิดไฟ
อ่ามันเป็นโดมครับ มันเป็นโดมครับ
นี่ มีบอกว่าแมลงชนิดมันจะเป็นยังไงด้วย
น้องระวังครับ ออกไปทางนี้เลยครับ ไปเลย
เอาแล้วแม่ล่ะ
แม่ไม่ได้มาครับแม่ เข้าน้อง เอาทางนี้ครับ ไปเลย
แม่ไม่ได้มาด้วย จำได้ไหมครับว่าใคร จำได้ยัง
น้องรอด้วยครับ
ใส่หมูแห้ง
นี่นี่นี่การละครั้งหนึ่งของเก่านี่ลูกของเก่าโบราณจำไม่ผิดนะ
อันนี้
อ่า
เครื่องเล่นดนตรี
อือหือของเก่าโบราณ อืม
ใครมาใส่
ไม่ใช่ไหมแล้วลูก
ไม่ใช่
ระวังล้มนะ
สีไวโอลิน มันสียังไงอะ
อ่าไปดูทางอื่นก่อนได้ไหม
สียังไง
อ่าภูมิไม่ยกขึ้นมาลูก
มันสียังไงอะป๊าป๊า
นะ
มันสีไวโอลิน
น้องหมุนเลยหมุนแล้วนะ
ป๊าป๊า ลงลงเลย
ภูมิภูมิไม่ใช่ลูก
แล้ว
ป้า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 
อู้เขาเล่นตรงไหนอันนี้อะไร ดื่ม อันนี้มันอันนี้นะ
น้องรอป้าด้วยนะลูก